ครับ
เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ moment moment ในคอนเสิร์ตเยอะมากเลยพี่สิงห์
เพิ่งมาสด ๆร้อน ๆ เลยค่ะ
moment ในคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะแอล
ครับผม
โอ แอล เป็นไงเอ่ย?
ก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตที่เครียดพอสมควรในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเหมือนเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ต้องเรียกได้ว่าคิดหลาย ๆ อย่างเองด้วยกันหมด
อืม
ทั้งทั้งผมแล้วก็ทางคริสอะไรเงี้ยครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงหรือว่าการทำโชว์ต่างๆ ก็คือต้องมานั่งประชุมกันนั่งนั่งคิดด้วยกันว่าเพลงนี้เราร้องไหวไหมหรือว่าโชว์แบบนี้มันจะโอเคไหมทุกคนจะสนุกไหมทุกคนจะ entertain ตามไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
ถามถึงความรู้สึกที่ขึ้นไปบนเวทีแล้วเห็นแฟนคลับมาแบบ แฟนคลับคู่เรามาเชียร์เยอะขนาดนี้
มันไม่ใช่แค่คู่เราด้วยสิครับแฟนคลับของทุกๆบ้าน
อืม อืม
รู้สึกว่า
พร้อมกันมา
พอเราโชว์อะไรออกไปแล้ว หรือว่าร้องเพลงอะไรแล้วแล้วเขามีมีความรู้สึกร่วมหรือว่ามีส่วนร่วมในสิ่งที่เรากำลังโชว์ออกไป
มีส่วนร่วมอา
อืม
แค่โบกแท่งไฟตาม แค่เนี้ยก็ก็ก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วครับ
อีกอย่างโชว์ของเราเองมันตรงกับความตั้งใจของเรา ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกไหม?
ใช่ครับตรงตรงมากครับคือเอ่อขออนุญาตพูดเกริ่นนิดนึงก็คือจริงๆแล้วตัวอ่า แอล โอ แอล Fan Fest เนี่ยมันถูกประกาศว่าจะจัดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ
อืม
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆและช่วง
อืม
สองพันยี่สิบอ่ะก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเริ่มคิดแล้วว่าอยากอยากเรียนต่อ
อืม
อืม
อืมแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าเออมันก็เลยก็เลยคิดว่าจะเอาโชว์หลายๆอย่างหรือว่าเพลงหลายๆเพลงเนี่ยมาใช้ในการที่แบบว่าเออเผื่อเผื่อในอนาคตเราไปเรียนต่ออะไรแบบนี
อืม เหมือ้นเป็น
ว่าผมคิดไว้ในหัวสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าอ่าด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยถูกเลื่อนออกไปแล้วก็อ่าแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องเรียนต่อก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องเอาเงินในในในจุดของเรียนต่อไปใช้กับการซื้อบ้านก่อนอะไรแบบนี้
อา
ก็คือก็คือยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ทิ้ง plan เรียนต่อครับ
พี่ขอย้อนนิด นิดหนึ่ง ไปที่คอนเสิร์ต คือเรา move on ได้หรือยัง เห็นน้องคริสเขามาส่องแฮชแท็กเราน้ำตาไหลเลย
อ๋อ เป็นคนอ่อนไหวง่ายจริงเป็นคนคิดมากมากๆในคอนเสิร์ตก็คือตอนประชุมกันหรือว่าตอนตอนซ้อมอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นคนที่แบบใส่ใจรายละเอียดมากจริงมากจริงๆมากจนถึงขนาดที่อุ๊
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
มากจนถึงขนาดที่ว่าอ่าคือผมอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องจำเนื้อเพลงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะโฟกัสเรื่องเนื้อเพลงแต่ว่าคริสเป็นคนจำเนื้อเพลงไวมาก
อืม
เขาก็จะ move on ไปเรื่องต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นอ่า run การ run คิวต่างๆ transition ระหว่างโชว์อะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวตามน้องไม่ทัน
เรากดดันไหมแอบกดดัน
กดดันกดดันมากเลย
เรามีวิธีกำจัดตรงนั้นมันยังไงแบบคลายความกดดันเรา
มาก็โฟกัสไปทีละอย่างอะครับอย่างอย่างที่ผมบอกก็คือผมเป็นคนจำเนื้อเพลงไม่เก่งผมก็โฟกัสที่เนื้อเพลงก่อนแล้วก็ให้คริสอ่าเคลียร์เรื่อง เหมือนแบบเราต้อง perform สองเป็นคู่ถูกไหมครับผมเพราะงั้นเราจะแบบถ้าเกิด perform แล้วคิดจำเนื้อเพลงได้แต่ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้เนี่ยอะไรเงี้ยมันจะ move on ต่อไม่ได้ผมก็เลยแบบไล่ไปทีละ step มากกว่า
คือค่อย ๆ ทำ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าเครียดมากๆเนี่ยก็ไปหาพวกพี่ๆครับ
อื
พี่ออฟพี่เต้พี่นิวพี่กัน
ม
อา
เขาจะเป็นเป็นแบบ
ช่วยได้ใช่ไหมคะ?
ช่วยได้เขา entertain เราได้ครับผม
ไม่ได้ อ๋อ เพราะไอ้เนี่ย คือเราเครียดมากแบบ
อ๋อ
ใช่เครียดมากแล้วคือเราเราจะเห็นโชว์ของคู่อื่นๆแล้วโชว์พี่ออฟพี่กันพี่เต้พี่นิวอะไรเงี้ยทำให้เราแบบหายเครียดได้อะเพราะว่าแบบเป็นโชว์ที่สนุกมาก
แล้วพอหลังคอนเสิร์ตยังได้คุยกับคริสไหมคะ ที่แบบ เออ เนี่ย เรื่องว่า เฮ้ย จบแล้วมันเป็นยังไง เหมือนที่เราตั้งใจกันไว้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับส่วนใหญ่พอเคลียร์คอนเสิร์ตไปแล้วเหมือนโล่งมากกว่าโล่งจริงๆรู้สึกเหมือนแบบปล่อยตัวเองในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าช่วงใกล้คอนเสิร์ตก็จะไม่ทานของทอด
ค่ะ
<laughs> ไม่ทานดึกกลัวแบบกรดไหลย้อนแล้วกระทบเสียงอะไรเงี้ยครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยพอจบคอนเสิร์ตปุ๊บโอ้ผมกินทุกอย่างที่ผมอยากกินเลยเคลียร์ตัวเองมากแล้วก็พอพอจบคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยสิ่งที่คุยกับคิดไม่ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตเยอะนัก
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเล่นเกมด้วยกันมากกว่า
อ๋อคือ
อา
เมื่อคืนก็เพิ่งจะเล่นเกมด้วยกันมา
คือปลดปล่อยแล้ว ปลดปล่อย
ใช่เหมือนแบบก่อนหน้านั้นคือไม่กล้านอนดึกมากเดี๋ยวกระทบเสียง
อา ไม่แต่มันมีแพลน
โอเคพอแฟนๆพอแฟนเห็นคู่เราบนเวทีแล้วมัน
แฟนๆ แฟน ๆก็ยัง
happy นี้เราในอนาคตเราจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหม
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเลยผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แบบได้ขึ้นมาอ่า perform ในในคอนเสิร์ตที่ใหญ่ระดับนี้กับคริสอีกหรือเปล่าแต่ว่าก็รู้สึกว่างานงานอื่นๆที่เป็นงานลูกค้าก็ก็ยังมีอยู่นะครับ
อา อย่างอนาคต
อย่างอย่าง อย่างเมื่อวานนี้เองก็เป็น
แพลน
หก ปีของ SOTUS เหมือนกัน
ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญมากครับบังเอิญจริงๆก็คือตื่นเช้ามาผมเพิ่งทราบว่าอ๋อครบหกปีพอดีเลย
อืม หลายคนก็ยังแบบว่าย้อนกลับไปใน
อืม
ในในวันนู้น
คิดถึง เนาะ
คิดถึง moment เก่าๆ
คิดถึงตำนานแบบ ที่ว่า
ตำนานเลยเหรอครับ
อา
มันเป็นตำนานนะ
<laughs>
คู่เราเป็น
มันเป็นตำนาน
ตำนาน
ตำนาน
ที่
เลยเหรอครับ
คู่เราเป็น
แรก ๆ แบบ
SOTUS มันสร้างอะไรให้กับ
ตำนาน
ให้กับสิงโตบ้างอะครับ?
โอกาสครับเพราะว่าก็ก็ก็พูดได้ตามตรงว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีโซตัสในวันนั้นก็คงไม่มีสิงโตในวันนี้จริงๆ
อืม
อืมก็เปิดโอกาสในการแสดงของสิงหลายๆเรื่องต่อมาเยอะมากพอสมควรเลย
ซีรีส์วายใน ใน ใน หก ปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะ สำหรับ
production ที่ใหญ่ขึ้นอ่ารายละเอียดและคุณภาพที่สูงขึ้น
อืม
เหมือนพอมันเปิดกว้างมากขึ้น
อืม
เกิดอะไรขึ้น <laughs> พอพอซีรีส์ถูกเปิดกว้างมากขึ้นสังคมยอมรับมากขึ้นมันก็จะเกิดการแข่งขันในในในหมู่ผู้ผลิตมากขึ้น
อา
อืม
ทำให้อ่าผู้ชมหลายๆท่านมีทางเลือกในการรับชมซีรีส์มากขึ้นอาจจะซีรีส์เรื่องนี้ถูกคอ
อืม
อ่าถูกคอผู้บริโภค
ค่ะ
ในเรื่องของ production ในเรื่องของบทหรือว่าในเรื่องของตัวนักแสดงเองอะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสได้เลือกหลากหลายมากขึ้น
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เองมันไม่ได้แตกยอดแค่แบบว่าเรื่องของประสบความสำเร็จในการแสดงแต่มันแตกยอดไปถึงเรื่องของผลงานต่างๆธุรกิจหรือว่าเรื่องของงานของของสิงโตของคริสเองด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคิดไหมครับว่ามันจะมีวันวันวันนี้
เอาจริงๆตอนที่ตอนที่เราเริ่มทำงานในปีแรกๆเราแค่เราก็คิดแค่ว่าโอเคแค่ทำงานไปเรื่อยๆก็พอใจแล้วแค่มีงานทำไปเรื่อยๆเราเราพอใจแล้วเราไม่ได้หวังว่าจะโด่งดังหรือว่าจะมีงานเอ่อหรือว่าเป็นที่รู้จักมากมายขนาดนั้นเลยแต่ว่าโซตัสก็ก็นับว่าประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราคาดคิด
อืม คนมองด้วย คนมองด้วยว่ามันเป็นซีรีส์ที่อ่าไม่ต้องมีการฉากจูบที่ดูดดื่มหรือว่าอะไรบนเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในในมุมสิงโตมองตรงนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆมันเป็นแล้วแต่อ่าแล้วแต่ taste ของแต่ละคนบางคนก็อาจจะชอบให้มีอ่าฉากที่อ่า love scene ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆคนก็บางคนก็ชอบแค่ผิวเผินอะไรแบบนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในอนาในในปัจจุบันเนี้ยซีรีส์ค่อนข้างเปิดกว้างมาก
ค่ะ
ว่าจะมีซีน love scene หรือไม่มี love scene ก็ได้แล้วแต่ว่าคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจะชอบแบบไหนอืมซึ่งเหมือนกับว่าโซตัสในในปีนั้นๆน่ะเป็นปีที่เป็นปีแรกๆที่มีซีรีส์
มีซีรีส์วายเนาะ
เป็นใช่เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆนะครับผม
อา
ใช่
ก็อาจจะพูดได้ว่าตอนนั้นผู้บริโภคยังไม่มีทางเลือกมากนัก
ค่ะ
อ่า
อา
อา
ก็เลยก็เลยบูมขึ้นมาก็ถือว่าเป็นถือเป็นโชคของของของสิงห์แล้วก็ของทุกๆคนเหมือนกัน
อะ เมื่อกี้น้องสิงห์บอกซื้อบ้านยังไงคะ
ก็ซื้อบ้าน
บานปลายครับบานปลาย
บานไหมบานไหม
<laughs> ล้านเท่าไร
<laughs> บานบานปลายจริงๆครับตอนนี้แค่ค่าแค่ค่า interior และพวกตกแต่งภายในก็ก็สองจุดห้าแล้วอะ
จริงๆเราตั้งไว้เท่าไหร่ลูก
อืม
อันนี้คือเป็นบ้านสำเร็จรูปไหมในโครงการอะไรอย่าง
สำเร็จรูปครับโครงการครับใช่
แต่หนูต่อเติม
ต่อเติมไปสองจุดห้าแล้ว
ก็ไม่ได้เชิงต่อเติมครับเหมือนกับว่าตกแต่งภายใน interior เฉยๆเพราะว่าไหนๆก็ทำทั้งทีเราก็อยากแบบด้วยความที่เราไม่ได้ซื้อเป็นบ้านเดี่ยว
อา
อืม
เพราะงั้นเราก็เลยใส่ใจในเรื่องของการตกแต่งนิดนึงอ่าอย่างบุผนังกันเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามองว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะได้มีโอกาสได้ใช้อ่าห้องที่เป็นแบบคล้ายๆ studio room อะไรเงี้ยในการแบบเผื่อในอนาคต cast เกมเผื่อในอนาคต
<laughs>
<laughs> เผื่อเผื่อในอนาคตแบบซ้อมซ้อมร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมันต้องใช้พื้นที่ที่เก็บเสียงพอสมควร
อาจจะเสียงดัง อืม ซ้อมร้องเพลงไม่เท่าไรนะ cast เกมเสียงดัง
อืม cast เกมอาจจะเสียงดังครับ cast เกมอาจจะไม่ได้เสียงดังแต่ว่าเล่นเกมกับเพื่อนน่าจะเสียงดัง
ตอนแรก
เมื่อกี้บอกว่างบเท่า
ตอนแรกคิด
<chuckles>
ไหร่นะเมื่อกี้บอกว่างบ
ไม่สอง
สองจุดห้า
ตอนนี้ไปสองจุดห้าแล้วครับ
จุดห้า แล้วรวมราคาบ้าน
ตอนแรกคิดไว้เท่าไหร่อ่ะตอนแรกคิดไว้เท่าไหร่
แต่ตอนแรกคิดไว้ไม่ไม่น่าจะเกินเจ็ดครับหมายถึงว่าแบบรวมทั้งหมด
ทั้งหมด
อ่
ทั้งหมดแต่
ไม่น่าจะเกินเจ็ดตอน
ตอนนี้ตอนนี้
า
นี้เกินเกินเกินไปแล้วครับ
คือคือมันเกินสองจุดห้าเกินจากเจ็ดมาสองจุดห้าเหรอ
เกินไปแล้ว
ใช่ครับ
อื ม ก็เกือบ สิบ เนาะ
ต้องไปไกลอีกไหมคะ
ยัง ยัง หยุด หยุดหรือยังคะตอนนี้?
ไม่รู้เลยครับ ยังแบบอ่าเริ่มไปเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว
อา มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะน้องสิงห์ ตอนนี้ทั้งหมดที่แบบ
อ่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังออกแบบถึง detail ว่าแอร์ต้องใช้ unit เท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยครับผม
ก็เริ่มเป็นเรื่องเครื่องหมวดแล้วใช่ไหมคะเนาะ
ใช่เริ่มเริ่มเริ่มแบบเจาะรายละเอียดแล้วครับผม
สิ่งทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โอ้จำไม่ได้เลยอะตั้งนี่ก็เกือบเกือบครึ่งปีได้แล้วมั้งครับที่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 แบบดำเนินเรื่องบ้านมา
อืม คาดว่าปีนี้จะเรียบร้อยไหมคะ?
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ต้นปีหน้าแต่ยังไม่รู้เลยว่าเดือนไหน
อา แบบ
สิ่งนี้สิ่งนี้คือบ้านในฝัน
ไม่ได้มีบ้านในฝันที่เป็นสเปกตายตัวมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วอ่าผมอยู่คอนโดก็แทบจะเรียกได้ว่าทำงานเสร็จกลับมาก็นอนอย่างเดียว
อืม
อืมก็เลยไม่ไม่ค่อยมีบ้านในฝันในหัวเท่าไร
อืม
แต่อันนี้คือเรียกว่าเป็นบ้านหลังแรกของเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เลยตอ่าตามใจตัวเองเยอะพอสมควรอย่างอ่าทำโทนสีบ้านก็ออกไปโทนสีดำสีมืด
อืม
เงี้ยครับผมถึง
คือสิ่งที่ตัวเองชอบทั้งหมดเลยบ้านหลังนี้
ชอบ ทุกอย่างที่ตัวเองชอบใส่หมดครับผม
อืม
สีดำล้วนๆดำทองอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อาแล้วตอนนี้แพลนเรื่องเรียนมันก็ถูกเลื่อน
อ่าเป็นเรื่องเรื่องเรียนเรื่องเรียน
มันก็ต้องเลื่อนไป
เลื่อนไปเพราะว่าเพราะว่าต้องทำบ้านจริงๆเหตุผลของการทำบ้านมาก่อนเรื่องเรียนเพราะว่าอ่าพ่อเข่าเสื่อม
อ่า
อืม
แล้วแล้วเวลาถ้าเกิดว่าในอนาคตจำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ยอ่าบ้านหลังเก่าห้องน้ำอยู่ชั้นล่างห้องนอนอยู่ชั้นบน
อ๋อ ก็จะลำบาก
พักฟื้นลำบากใช่เราก็เลยรู้สึกว่าอะบ้านก่อนดีกว่า
อืมก็
เรายึดครอบครัวก่อน
วางแผนไว้แล้ว
แล้วแล้วพ่อเขาว่ายังไงอะแบบเราต้องหยุดแผนในการเรียนเพื่อเพื่อตัวเขาด้วย
อ้าวไม่ได้บอกพ่อเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบ
<laughs> ไม่ไม่ได้บอกว่าเราเราหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราแค่เราแค่บอกพ่อว่าเราซื้อ
แล้วพ่อเขาโอเคใช่ไหมคะเขาจะโอเคใช่ไหม
อ๋อเพราะเขาก็โอเค
ก็พ่อตามใจทุกอย่างอยู่แล้ว <chuckles> แต่พออ่า
อ่า
แค่รับรู้
เราทำด้วยความเต็มใจเราทำด้วยความเต็มใจเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ได้รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่าไม่ได้รู้สึก regret กับการที่ที่ที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไป
อ๋อ แล้วอย่าง
วางวางแผนไหมคะว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่เกี่ยวกับแผนการเรียน
อืม
ทันทีที่ที่ที่ตัวเองพร้อมก็คือก็
บ้านเสร็จ
อ๋อ <chuckles> ไม่ได้บ้านเสร็จ
คือก็คือไปต่อได้เลยครับ move on ต่อ
อันนี้ตั้งใจจะ จะเรียนอะไรยังไงอะคะ?
อยากเรียน Film Production แต่ว่า
อืม
นั่นแหละครับมันใช้งบประมาณเยอะพอสมควรแล้วก็พ่อก็จริงๆเรื่องไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยพ่อก็เป็นห่วงเรื่องอ่าอย่างที่เรื่องที่เป็นกระแสในช่วงก่อนหน้านั้นเรื่องแบบอ่าเหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อก็พ่อก็ห่วงแต่ว่าเราก็เราก็คอยกล่อมพ่ออยู่ตลอดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
อืม อืม เราได้ตั้งเลือกประเทศไว้ยังคะว่าอยากไปที่ไหน?
อยากไปอเมริกาครับ
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละต้องเก็บเงินก่อนนะครับผม <chuckles>
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่สิงห์
ขอบคุณครับ
เสร็จกันจ้า
เอาเลยค่ะ